วันนี้สมพรก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เคยเห็นกันบ้างเปล่าเอ่ย หน้าตาไม่คุ้นเลยนะคะ แต่สรรพคุณเพียบเลยนะคะ อันนี้คือลูกม่อนไข่ หรือเซียนท้อหรือที่เพื่อนๆรู้จักกันก็คือลูกท้อนะคะ นี่ลูกสีส้มเหลืองเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ลูกจะดกมากเลยนะคะ ม่อนไข่หรือลูกท้อเซียนท้อก็มีชื่อเรียกหลายอย่างมากเลยนะคะ ม่อนไข่เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะคะ เนื้อผลสีเหลืองสด ภายในผลมีเมล็ดขนาดใหญ่นะคะ ลักษณะคล้ายลูกแพร บางผลก็เป็นผลกลมๆ บางผลก็จะมีปลายแหลม รสชาติหวานนะคะ ตรงกลางผลจะมีผลนิ่มคล้ายกับไข่แดง เมื่อเวลาต้มสุกนะคะ จึงเป็นที่มาของคำว่าม่อนไข่หรือแปลว่าไข่แดงนะคะ เนื้อข้างในก็จะนิ่มๆเหมือนเราต้มไข่แดง เนื้อจะนิ่มๆแบบนั้นนะคะ หวานๆหอมๆนะคะ ผลอ่อนก็จะมีสีเขียวก่อนนะคะ มาเริ่มสุกก็จะเป็นสีเหลือง แล้วถ้าแก่จัดก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ และยังปลูกเป็นไม้ประดับได้ดีนะคะ เนื่องจากมีผลสวย ใบสวย ให้ร่มเงาได้ดี เพราะไม่มีการผลัดใบนะคะ ต้นม่อนไข่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงสรรพคุณของม่อนไข่กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ม่อนไข่ก็จะมีประโยชน์และสรรพคุณหลายอย่างนะคะ ช่วยรักษาผื่นคันนะคะ คนที่เป็นโรคผื่นคัน เป็นโรคผิวหนังนะคะ ช่วยรักษาอาการไข้ แก้ตัวร้อน ช่วยรักษาแผลเน่าเปื่อย แผลผุพองนะคะ ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และที่สำคัญนะคะ บำรุงผิวพรรณ บำรุงประสาท ช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงสายตา ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ตามบ้านก็สวย เพื่อนๆเจอที่ไหนแล้วก็หามากินกันได้นะคะ ประโยชน์มากมายเลยนะคะ เราจะเห็นว่าม่อนไข่หรือลูกท้อที่เพื่อนๆรู้จักกันนะ จะไม่ค่อยเคยเห็น มีวางขายตามท้องตลาดนะคะ จะหาดูได้ยากเลยนะคะ ผลก็จะมีสีสวย หน้าตาไม่คุ้นเลยนะคะ แต่ก็มีประโยชน์กับร่างกายนะคะ มากมาย เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและมีประโยชน์ต่างๆ ก็อย่าลืมหามาทานหรือปลูกไว้ตามบ้านนะคะเพื่อนๆ สมพรก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ลูกจะดกนะคะต้นนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ของสมพรก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้สมพรนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ